ซึ่งนายบรรหารศิลปอาชานะครับก็ยืนยันนะครับว่าทางพรรคนั้นพร้อมสำหรับการเลือกตั้งนะครับเพราะเป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยพร้อมกันนี้ก็มองนะครับว่าทางออกของประเทศไทยคือทุกพรรคการเมืองนั้นต้องลงเลือกตั้งครับ ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์พรรคชาติไทยพัฒนาประชุมใหญ่เพื่อพิจารณารายงานการดำเนินกิจการของพรรคในรอบปี 2556 พร้อมกับลงมติรับรองแผนงานการดำเนินการของพรรคในปี 2557 โดยมีนายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา นายธีระวงศ์สมุทรหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา พร้อมกับนายวัชระกันนิกาโฆษกพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นผู้นำการประชุม โดยได้ใช้เวลาเพียง ประชุมร่วมกันนะครับเพียง1ชั่วโมงเท่านั้น นายบรรหารนั้นมองว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้ทางออกกับการเลือกตั้งหลังจากได้วินิจฉัยให้การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 108 วรรค 2โดยตั้งข้อสังเกตว่าใครจะเป็นผู้ตราพระราชกฤษฎีกาวันเลือกตั้งใหม่และหากมีม็อบมาขัดขวางการเลือกตั้งเหมือนกับม็อบประชาธิปัตย์จะเป็นโมฆะอีกหรือไม่ ทั้งนี้ก็ยืนยันนะครับว่าพรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมจะทำหน้าที่พรรคการเมืองด้วยการลงรับสมัครเลือกตั้งเพราะวัฏจักรการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอย่างไรก็ต้องมีการเลือกตั้ง โดยเห็นว่าหากพรรคการเมืองทุกพรรคลงรับสมัครการเลือกตั้งก็จะทำให้ประเทศมีทางออกมากขึ้น
ก็ไม่รู้ตอบไม่ได้ เพราะศาลรัฐธรรมนูญท่านไม่ให้ทางออกมาเลย เพียงชี้ว่าไม่ถูกต้องนั่นเองเลย
แต่ดูสัญญาณของกกตเขาก็พร้อมที่จะประกาศเลือกตั้งอย่างพรรคเรา
ทีนี้ใครจะเป็นคนประกาศล่ะ ต้องถามใครเป็นคนประกาศ <laughs> พอประกาศใหม่พับเนี่ยอีกฝ่ายไม่ลงจะทำไงอีก มันก็แผ่นเสียงตกร่องอ่ะ
ประชาธิปัตย์เขาจะไม่ลง
ก็นั่นน่ะสิไม่ลงก็ เดี๋ยวก็ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
อย่างพรรคเราล่ะครับ
นะ
พรรคเราล่ะครับ
มันอนาคตยังตอบไม่ได้ต้องว่าอีกทีนะคงตอบไม่ได้แต่พร้อมมีอะไรก็พร้อม ที่จริงถ้าทุกพรรคยอมลงเลือกตั้งหมดนะการเมืองก็สดใสเดินหน้าต่อไปได้
สถานการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้ท่านว่ามันจะ
มันจะคลี่คลายลงไปเลย เป็นบางพรรคใหญ่บางพรรคไม่ลงจะมีปัญหาเกิดขึ้น
แต่ถ้าลงแล้วจะมีโดนขัดขวางแบบ
คงไม่มีถ้าลงแล้วนะไม่มี
นายบรรหารยังได้ปฏิเสธไม่รับตำแหน่งนายกคนกลางกรณีที่มีผู้เสนอชื่อโดยนายบรรหารเห็นว่าในเวลานี้ปัญหาของประเทศหนักกว่าทุกครั้ง ที่สำคัญก็มีอายุมากขึ้นจึงไม่เหมาะสำหรับตำแหน่งนี้